เหรียญปีกาญจนาภิเษกนะครับรับซื้อขั้นต่ำเหรียญละห้าร้อยบาทเป็นแบบไหนเดี๋ยวมารับชมคลิปนี้กันเลยนะครับก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี เพจ Saranrom Coin Fc แล้วก็ช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมแนะนำเหรียญสิบบาทนะครับแบบที่เป็นพระเศียรตรงนะครับคลิปที่แล้วผมผม แนะนำไปนะครับว่าเหรียญสิบบาทถ้าเป็นพระเศียรตรงแบบนี้ขายได้เลยนะครับขายได้ทุกปีพศเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยจนถึง สองพัน บาทนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่ผมได้แนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับอ่าใครมีพระเศียรตรงแบบนี้ซื้อ ห้าร้อยถึง สองพัน บาทนะครับยกเว้นปีกาญจนาภิเษกเท่านั้นนะครับคลิปนี้ผมมาต่อเนื่องกันเลยนะครับกับเหรียญรุ่นนี้นะครับปีกาญจนาภิเษกนะครับ <coughs> ทำไม จะต้องยกเว้นปีกาญจนาภิเษกนะครับมันมีเหตุผลเพราะว่าเหรียญสิบบาทหรือว่าเหรียญชนิดราคาต่างๆนะครับปีกาญจนาภิเษกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ห้าสิบสตางค์เหรียญยี่สิบห้าสตางค์เหรียญห้าบาทหนึ่งบาท สิบบาทนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกทุกชนิดราคานะครับ จะเป็นพระเศียรตรงหมดเลยนะครับอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นพระเศียรตรงใครเจอแบบนี้คือเหรียญปกตินะครับอ่าเดี๋ยวผมสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนแบบนี้เป็นพระเศียรตรงขายได้ทุกปีพศนะครับเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทยกเว้นปีกาญจนาภิเษกนะครับถ้าเกิดว่าเจอปีกาญจนาภิเษกที่เป็นพระเศียรตรงแบบเนี้ยยังไม่ได้รับซื้อนะครับแบบนี้คือเหรียญปกตินะครับแบบที่หายากแบบที่ผมรับซื้อขั้นต่ำเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับจะต้องเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกที่เป็นพระเศียรกลับนะครับเดี๋ยวบางคนบอกว่ามารับซื้อของที่ไม่มีอยู่จริงอีกนะครับไม่จริงนะครับของที่ผมมารับซื้อผมพยายามหาตัวอย่างเหรียญจริงๆมาให้ดูนะครับนี่อันนี้เป็นตัวอย่างเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับ เห็นไหมครับเหรียญกาญจนาภิเษกแบบที่รับซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์หนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทหรือแม้กระทั่งเหรียญยี่สิบบาทนะครับถ้าใครมีแบบที่เป็นพระเศียรกลับแบบนี้ผมรับซื้อนะครับเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับราคาเริ่มต้นนะครับพิจารณาตามสภาพนะครับอ่าอันนี้เป็นพระเศียรกลับนะครับแบบที่รับซื้อนะครับถ้าเกิดว่าบางท่านบอกเอ้ยพระเศียรกลับมันหายากเกินไปนะครับอีกรูปแบบหนึ่งที่รับซื้อนะครับก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นพระเศียรขวางนะครับถ้าเป็นพระเศียรขวางผมซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยนะครับลักษณะของการเอียงเล็กๆน้อยๆผมยังไม่ได้รับนะครับอ่าเดี๋ยวมาสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเหรียญหมุนเวียนนะครับ อ่าเทียบให้ดูเลยนะครับ เหรียญหมุนเวียนแบบปกติและเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ อ่านี่นะครับ เหรียญปกตินะครับเหรียญหมุนเวียนนะครับ ทุกปีพศ จะเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับ จะรับซื้อเหรียญที่เป็นพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับทุกปีพศนะครับเป็นพระเศียรตรงขายได้ทุกปีพศ ยกเว้นรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้แบบปกติเป็นพระเศียรตรงไม่ได้รับซื้อนะครับถ้าเป็นรุ่นกาญจนาภิเษกจะต้องเป็นพระเศียรกลับเท่านั้นนะครับอันนี้ขออธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ เอฟ ซี บางท่าน เอฟ ซี มือใหม่ที่ยังไม่เข้าใจนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจลองดูคลิปแล้วฟังคำอธิบายนะครับก็น่าจะเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับลองสังเกตลองค้นหาดูนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ประมาณนี้เจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Fc นะครับ